สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งมันพระโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพระที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ กันอีกองค์หนึ่งนะครับนะคือยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ เป็นนี่นะครับยังไม่เคยลงคลิปในช่องนะครับเป็นกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับนะปีสองหนึ่งนะครับนี่ เนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะพี่นี่นะครับ องค์นี้เป็นนะครับพิมพ์เล็กนะนะครับ ก็ดูนะครับนะ เนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับเห็นทองแดงไหมครับนะกับบรรณาตะกั่วนะครับ นะปีสองหนึ่งนะครับ ทองแดงใช่ไหมครับนะสนิมเขียวก็สนิมทองแดงนั่นแหละพี่นะครับ นี่นะนะครับ ก็พระปีสองหนึ่งนะครับแล้วก็มีอายุพอสมควรนะครับเนาะห้าสิบกว่าปีนะครับ สองหนึ่งก็เกือบห้าสิบปีนะครับเนาะนี้หกแปดเนาะนะครับ สี่สิบห้าสิบปีนะครับเนาะก็ตามอายุนะครับเนาะ นี่ครับวิธีการสร้างก็คือสไตล์ท่านก็ในยุคนั้นก็คือพระหล่อโบราณนะ นี่นะครับ กุมารทองท่านนะครับผม นี่นะครับ ก็จริงๆนะครับนะองค์นี้ได้มาคู่กันนะครับนะผมได้มาคู่กันพอดีมีพี่ มีพี่ท่านหนึ่งเขา เขาแบบเขาบอกบอกไว้นะครับนะเขาก็เลย เขาก็เลยแบ่ง ปิดแบ่งไปองค์แล้วนะครับก็เลยเหลืออีกองค์หนึ่งนะครับเนาะก็ยังก็ได้มาทั้งคู่นั่นแหละยังไม่เคยลงคลิปนะครับก็พี่เขาปิดไปแล้วนะครับ ก็เหลืออีกองค์หนึ่งนะครับเนาะก็ นะครับมาลงคลิปนะครับเนาะ ให้เพื่อนพี่นะครับเราได้รับชมกันนะครับผม ก็นะครับเช่นเคย นะครับเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ กุมารทองท่านเนี่ยนะครับก็เล่นหานะครับ การตัวทั่วไปแล้วทุกวงทุกเว็บก็เล่นได้ไหมครับนะดูนะครับวันณะตะกั่วนะครับอาบทองแดงไหมครับนะทองแดงตะกั่วนะครับ เนื้อหานะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับนี่ นี่นะครับเห็นไหมครับเว็บอยู่ตะกั่วอาบทองแดงนะครับตะกั่วทองแดงนะครับผมนะ นะครับเราก็เล่นกันทั่วไปนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับตะกั่วอาบทองแดงนะครับทองแดงนะครับตะกั่วนะครับผมนะ นะครับก็คือนะครับ ที่บอกเนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับเราก็ต้องเข้าใจของเนื้อหานะครับเนาะ ตะกั่วอาบทองแดงนะครับเนาะ ไม่ใช่ตะกั่วอาบทองแดงมันจะไปแบบ เป็นสีทองเหลืองไปเลยอย่างเงี้ยนะครับเป็นสีกระไหลทองไปเลยอย่างเงี้ยนะครับเนาะ แต่นะครับนะพระรุ่นนี้นะครับมีลงกระไหลทองด้วยนะนะครับมีนะครับเนาะ แต่องค์นี้เป็นนะครับตะกั่วอาบทองแดงนะครับเราก็ต้องเข้าใจว่านะครับเนาะ ตะกั่วอาบทองแดงเห็นไหมครับนี่ นะครับเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเนาะ <coughs> นะครับ ก็เหมือนนะครับเนาะ พระปูนนะครับก็ต้องเนื้อหาปูนถูกไหมครับพระดินก็ต้องเป็นเนื้อหาดินพระผงพระว่านถูกไหมครับ นะครับจะไปบอกว่าปูน จะไปบอกว่าเป็นเนื้อพระเนื้อผงนะนะครับแต่เป็นแบบผงชานหมากอย่างเงี้ย ถูกไหมครับ เนื้อดินแต่เป็นแบบดิน เป็นดินผสมอะนะครับเนาะมันก็นะครับมันก็คนละอย่างนะครับเนาะอันนี้คืออยากให้เข้าใจนะครับเนาะนะครับเห็นไหมครับตะกั่วอาบทองแดงนะครับเนาะ อยากให้เข้าใจคำว่าเนื้อหานะครับเนาะดูพิมพ์ นะครับดูพิมพ์นะครับหลวงพ่อกวยเนาะนะครับเนื้อหานะครับตะกั่วอาบทองแดงนะนะครับ พิมพ์ใช่เนื้อหาใช่ความเก่าถึงนะครับมันก็เท่านั้นเองนะครับ <laughs> มันก็เท่านั้นเองนะพี่นะครับผม นะครับเล่นพระนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นะครับก็ดูนี่นะครับเนาะตะกั่วอาบทองแดงนะพี่นะ เพราะอะไรครับนะครับทำไมผมถึงนะครับเนาะให้ความสำคัญกับนะครับพิมพ์นะครับเนาะเนื้อหานะครับตะกั่วอาบทองแดงแล้วก็ นะครับธรรมชาติความเก่าก็คือเก่าให้ถึงยุคนั่นเองนะครับเนาะ มันเป็นหลักใหญ่ใจความครับนะครับเพราะผมจะบอกให้นะนะครับ นะครับ พระนะครับนะอ่ะผมให้เป็นหลวงพ่อ ผมให้เป็นแบบพระนิยมแล้วกันนะครับเนาะเป็น สมเด็จโตแล้วกันนะครับเนาะเป็นสมเด็จโตหรือไม่ก็หลวงเป็นหลวงพ่อเงินแล้วกันนะครับเนาะนะครับ ตำหนิขีดนั้นขีดนี้นะครับเนาะนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่ท่านตั้งใจจะทำ มาให้คน ชี้เก๊แท้ครับนะครับ นะครับเขาชี้เขาชี้เพราะอะไรเขาชี้เพราะของในมือเขามี นะครับแล้วมันก็จะสร้าง มันก็จะสร้าง มันก็จะบีบพระลงครับนะครับเพราะไอ้ขีดนั้นน่ะนะครับมันมีได้และก็ไม่มีก็ได้เหมือนกันถูกไหมครับ นะครับ เออ นะครับแล้วตอนนี้ครับถ้าคุณไปเชื่อขีดเชื่อติ่งนะครับไป ไปดูขีดดูติ่งนะครับเนาะ แล้วคุณจะทำให้คุณนะครับพลาดโอกาส ได้พระแท้ในราคาที่เบาๆนะ ผมจะบอกให้นะครับ เพราะไอ้ขีดติ่งนะครับไม่ว่าจะหลวงพ่อเงินหรือพระสมเด็จโตนะครับนะครับ เขาไม่ได้ตั้งใจสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้ฟังนะนะครับมันไม่ใช่เหมือนโค้ดครับนะครับโค้ดอันนั้นผมเข้าใจได้ครับโค้ดอย่างนี้โค้ดคมโค้ดอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นคนตั้งใจแยกแยะ คนตั้งใจแยกออกมาว่าเฮ้ยพระมันต้องมีโค้ดนะครับเพราะส่วนมากเห็นไหมครับพระที่มีโค้ด นะครับพระที่มีโค้ดส่วนมากจะพระหลังปีสองพันห้าร้อยลงมานะครับ เพราะมันเป็นพาณิชย์นะครับมันมีการเก๊มันมีค่านิยมนะครับ สร้างโรงปั๊มเสร็จนะครับไอ้พวกที่หุ้นกันนะครับพระยังไม่เสกเลยกูกูขายบัตรจองหมดนะครับกูเอาออกไปจำหน่ายเลยนะครับสั่งปั๊มเพิ่มเอาไปจำหน่ายเอาไปจำหน่ายนะครับแล้วคนคนดีก็มีนะครับคนดีเขาก็เลยเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับก็เลยสั่งทำโค้ดขึ้นมานะครับตอกหลังที่เสกแล้วนะครับพระออกจากวัดนะครับก็เลยเป็นพระที่มีโค้ด นะครับแต่เชื่อครับนะไปดูนะพระปีหนึ่งกว่าสองกว่านะครับสมัยก่อนเล่นมีโค้ดถ้าไม่มีโค้ดไม่เล่นนะครับสมัยนี้ครับเงินทองนะครับคนที่หวังดีก็เคยห้ามไว้แต่มันห้ามไม่อยู่ไงครับนะทุกวันนี้มีโค้ดแล้วไม่มีโค้ดแท้หมด เล่นเป็นแท้หมดนะเพราะอะไรครับนะครับคุณดูไม่ได้ไงครับ คุณสร้างมาจากโรงปั๊มเดียวกันนะครับแค่คนเห็นแก่เงินกูเอาไปขายก่อนนะครับ กูเอาไปขายนะครับกูขายบัตรจองหมดกูเอาไปขายนะครับ เสกไม่เสกไม่ช่างอ่ะนะครับ แล้วสร้างจากโรงปั๊มเดียวกันนะครับคุณดูอะไรอะครับ บล็อกก็บล็อกเดียวกันถูกไหมครับปั๊มก็ปั๊มเดียวกันธรรมชาติความเก่าก็เหมือนกัน โรงปั๊มเดียวกันการปั๊มเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่โค้ดนะครับแต่ทุกวันนี้ไปดูครับนะครับสมัยก่อนโค้ดนั้นไม่เล่นโค้ดนี้ไม่เล่นโค้ดปลาหมึกอะไรพูดกันไปข้างมงข้างเม็ดพูดกันไปครับโค้ดนี้ไม่ได้ออกจากวัดนะครับโค้ดนี้ไม่ได้ออกจากวัดนะครับ ไปไปมาๆไม่คือไม่ค่อยมีใครเถียงเรื่องนี้แหละนะครับ ดูธรรมชาติเหรียญมันก็แท้หมดสิครับ ถูกไหมครับเพราะมันบล็อกเดียวกันปั๊มเดียวกันปั๊มวันเดียวกันด้วยมั้ง แค่ไม่ผ่านพิธีปลุกเสกกับผ่านพิธีปลุกเสกแค่นั้นเอง นะครับ ผมเคยถกเถียงกันเรื่องโค้ดนี่แหละสมัยก่อนนะครับ นะครับ ก็นะครับก็ไอคนขายก็ข้างๆกูๆอ่ะแล้วเหรียญแท้ไหมล่ะแล้วเหรียญแท้ไหมล่ะ ก็เหรียญก็แท้ไงใช่ไหมครับเพราะปั๊มจากปั๊มจากโรงปั๊มเดียวกันอะไรทางเดียวกันต่างกันแค่โค้ดนะครับเขาบอกว่ารับประกันเหรียญแท้ นะครับ ก็เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่เล่าสู่กันฟังนะครับ นะครับ ก็อีกสักนิดนึงนะก่อนไปลงกล้องนะครับก็เมื่อวานนะครับนะผมได้เช่านะครับ ผมได้เช่า เครื่องรางที่ถูกใจมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่นะครับเนาะ ผมดูนะครับคือจากรูปอะนะครับผมดูเป็น ไม่สุพรรณก็ชัยนาทนะครับไม่ไม่ของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่าก็หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะนี่นะครับเนาะเป็นตะกรุดดอกนี้นะครับเนาะนะครับ นะครับ ก็คนที่ติดตามผมมานะครับแล้วก็แบ่งปันพระเครื่องกับผมนะครับก็จะเป็นแบบราคาบ้านๆนะครับราคาแบ่งปันกันนะครับเนาะ ก็ดอกนี้ด้วยความชอบนะครับก็ได้มาราคาเท่านี้นะ นะครับเนาะนะครับก็บอกกล่าวกันนะครับได้มาราคาเท่านี้ก็คือนะครับ ถ้านะครับ ถ้าแบ่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เก็บไปใช้นะครับเนาะนะครับพระแท้มีพุทธคุณอยู่แล้วนะครับและผมชอบนะครับ นะครับผม นะครับผมชอบแบบ ยังไงดีนะครับ แท้ดูง่ายอย่างเงี้ยนะครับผมผมชอบครับนะครับผมไม่ต้องแบบว่าเป็นสวยแชมป์สวยแชมป์นั่นนะผมไม่ผมไม่ สวยแชมป์แล้วดูแบบมันแปลกๆนะครับสวยแชมป์นะครับ ได้มาเก็บรอขายเลยเหรอนะครับสวยแชมป์อย่างนั้นผม ผมไม่นิยมนะนะครับผมผมชอบแบบแท้ดูง่ายอย่างเงี้ยใช้สบายใจนะครับไม่ว่าจะหลวงพ่อเนียมวัดน้อยหรือหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ผมก็ศรัทธาทั้งคู่ศรัทธามากๆด้วยนะครับทั้งคู่เลยนะนะครับเพราะหลวงพ่อเนียมเนี่ยผมผมศรัทธาท่านมากๆนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับแล้วก็หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับนะก็นี่นะครับเดี๋ยว ผมรอตัวจริงมานะครับนะถ้าถ้าของมาถึงแล้วเดี๋ยวเราลงกล้องส่องกันอีกทีนะครับนะบอกกล่าวกันไว้ก่อนนะครับผมนะ ก็อึ๊บ <coughs> มาลงกล้องกันนะครับ นี่นะครับเนาะ เป็นนะครับเนาะกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับปีสองหนึ่งนะครับเนาะเนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับ <coughs> นะครับ ดูนะนะครับทองแดงตะกั่วนะครับ นี่นะครับเนาะ ปลาปีสองหนึ่งครับธรรมชาติความเก่านะครับแล้วก็เนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับ วิธีการสร้างแบบหล่อโบราณนะพี่ ตะกบนะครับ ก็คลาสสิกดีนะครับนี่นะ นี่นะครับเนาะ ก็โอเคนะครับเนาะเพื่อนพี่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ